สวัสดีค่ะ พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอัชราพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศซ้อม มื้อนี้เป็นซ้อมเทิงเวทีค่ะ เริ่มใส่ฉากมื้อแรก แต่ว่าฉากยังบ่ 100% นะคะพี่น้อง ฉากแค่ 20% เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแก้ไขอีกหลาย ๆ จุดนะคะ ตอนนี้ มื้อนี้สิซ้อมเทิงฮ้านค่ะพี่น้อง ซ้อมใส่ดนตรีสด แล้วก็ ซ้อมลำเรื่องบนเวที รันคิวการแสดงนะคะ แต่ว่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งขนาดว่าแดดฮ้อนๆ แดดฮ้อนๆ ออกมานี่ ฝนก็ย้อยลงปอกแป๊กปอกแป๊กนะคะพี่น้อง
สคริปต์หรือว่า
เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยค่ะ
ตึง โอเคครับผมงั้นตามนั้นเลยครับเดี๋ยวเฮียไปดูแดนเซอร์แล้วโอเคครับอ่ะเดี๋ยวครับ
จะ เป็นอสมติ
แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> โหรีบจังเลยเนาะ พี่หนึ่ง พี่หนึ่งพี่หนึ่งต้องหาอะไรอ่ะเพราะว่าเอฟมองว่าเดี๋ยวลมมันจะแรง พอแล้วลมของที่เนี่ยมันเข้าข้างหน้ากับข้างหลังอย่างเดียวเลยอ่ะมันคือโต้ลม100%เลยอะครับพี่หนึ่งต้องหา safety ด้วยเนอะ ห่วง
พี่หนึ่งครับ พายุมันเข้า27 ถึง 30อ่ะ
เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงสิจูบเบิดคืน นอนเตียงร้อนรอเขาคงเชยชมหวานชื่น คิดแล้วกำเกินคิดนำเนื้อเนียนจูนพูน เหลือใจแหงลายมองเฮาเคยบายมืออื่นสิถือเขาสูนได้แค่เสียดายตัวไอายแห่งคิดแห่งสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัล ไปความเรื่องสวงใหญ่หากชายผสมขาดไว้คุณอายแม่นผสมได้แต่ชม
พี่น้องเอ้ย ฝนตกหำ ใกล้มื้อสิเปิดวงแล้ว เบิ่งฝนตกใส่ มื้อนี้ว่าสิซ้อมเทิงฮ้านพี่น้อง เบิ่งสภาพค่ะ ฝนตกป่านนี้ พายุเข้าพะนะ พายุพ่อพายุแม่มันหยังสะดอกฉันว่า พายุอิหยังก็ว่า พายุอันนั้นอิหยัง ลูโบอิหยังโลลูโนลูลูโบอิหยังอัน เข้าพี่น้องเอ้ย พายุลูโบโลบูนโนบูโนลูอิหยังอัน หีโนอิหยังอัน เออ เข้าก็ยังว่า ศูนย์บัดนี้ สิซ้อมลำก็บ่ได้ซ้อม เบิ่งฝนพู้นน่ะ โอ้ย มืดอึ้งครึ้งอึ้งครึ้ง จะเป็นศูนย์หลายยังว่า ตกบ่แล้วบ่ทั่วตกซุมื้อซุเว็น ตกยังกระดอกกระเดียบุ เงือท่อนอนซ่อนศาสตร์หลายก็ยังว่าพี่น้อง ค่ะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามเพจอัชราพาเพลินนะคะ เว้าแล้วก็ไป